ออกหน้าเวทีใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เขาหลังเวทีพาเตียนแต่เธอไปยืมเกือบมูใส่ ใส่ห่างคือมองอาศัย ลมมงปักใจก่อนไปเยี่ยมส่งแอ ฟ้าก็ขาดสปังเมื่อตาน้ำก็คงเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่ก็น้องคอยใจร้อนก็เพียงตาเสียงแอนออกหน้าเวทีปัญหาจนนี้พออยากจนสิ้นแล้ว เมื่อใดหัวใจอกอักแคบจบกลอนบ่แม่นก็ต้องขออภัย ขอบพระคุณค่ะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ รวยแล้วขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปค่ะ อยากได้ว่าหลายใจค่ะ มีอยู่บ่คนหลายใจบ้านนี้มีอยู่บ่ รุ่นนี้ก็หลายใจบ่ โดยเฉพาะที่บ้านเจ้าภาพหลายใจก็มูวสัน วันนี้ขอบพระคุณผู้ประสานงานด้วยนะคะขอบคุณน้องแจ็คด้วยค่ะ หลายใจบ่นอ ตอบว่าแม่นมาให้คำอ่อยใจ เห็นหน้าว่า เอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย และยานบ่ใจ บ่ใจ บ่ลายมาพาลงลง เสาที่บ้านงานยากยานว่าสิพาตาน้อง อย่ามาตีแถลงลงเกี่ยวกาคือมาเหี่ยวไกล สาวมานอกยา ภาษาซื่อๆดอกอาย และยังมาตัวหัวใจ ให้ลงคือน้ำลองลอง ดอกให้ลงเข้ามาเมื่ออยากไปตายคือตะลองให้ลงเข้ามาเมื่ออยากไปตาย อยากมาเป็นให้ลงลงของใจจะให้ไอ้ว่าหัวตับหาตั้งเรื่องอะไร จะว่าอย่าส่งกันนะพี่จะว่าอย่าส่งกันนะพี่มากันนะพี่ละจักสิ
ย เออ ขาบ่ดี อย่างต้นหมู ครับเบิ่งบรรยากาศเอ่อเบิ่งบรรยากาศ บุญกฐินบ้านเฮาครับเบิ่งบรรยากาศประเพณีอีสานบ้านเฮา จังได ครับที่นี่ ก็เดี๋ยวนี้กำลังแห่อ้อมโบสถ์ครับแห่อ้อมโบสถ์ พี่น้องประชาชนเฮาก็มารวมกันลากหน้าหลายตา ครับ ครับ ปีหนึ่งมีเที่ยเดียวนะครับบุญกฐินเฮา แต่ว่าแต่ละปีมันก็มีหลายบุญเนาะครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศข้างหลัง
ไอ้ของแน่ล่ะ ไอ้เจ้าของนี่ ไอ้ของเนี้ยไปไกลๆเนี่ย